ระวังเด็กน้อยยกมาเด้อ
น้ำเด้อน้ำเด้อ มิกกินน้ำไหมมิก ได้กี่บาทนั่นน่ะ น้ำเด้อพี่น้องน้ำเด้อ
อยากเราอยู่น้ำบ่ผมอยากผมมีคนสบาย ไม่อยู่พี่บ่
ฮะ
อยู่บ้านหรืออยู่พี่
อยู่กรุงเทพ น้ำเด้อครับน้ำเด้อ นี่ยัง
โคกใหญ่ยังโคกใหญ่บ่
บริหารงานโดยเสียกอ ทองดีรถบ้าน
เอาไปเลยแล้วกันนะคะพวกเราทีมงานด้วยสามเจ็ดนะคะเราจากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เราจากพี่น้องอำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์
กินน้ำเด้อกินน้ำกินน้ำเพื่อนเจ้าของ
พิเศษหักคอหักคอไอเท่ พาสาวๆหน้ารถแห่ไปหักคอด้วยกัน เธอจะไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มมาทุกหัวใจบางทีตอนที่เธอจะไปที่วันวันไม่เคยถึงว่าเธอจะลืมกันเองว่าเธอจะลืมกันเองกับเพลงที่สองไปอยู่สบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่คุณเรียนลูกเสียที่เข้ามาพนอลูกเราจะมานั่ง รางวัลที่มาที่นอกไปแล้วพ่อฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเท คนคงเลี้ยงลูกสองสั้นมาฉันบริเอจะตายเธอตายมองเช็ดของบนเธอบุกบงแม่แม่ตัวเองฮักขอฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเทวอนให้เธอกลับมาไอ้หนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายจะไม่ฟังเพลงคนตายต้องช่วยกันแข่งยกเพลงด้วยฮักขอฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเท
กินน้ำเด้อกินน้ำแล้วเป็นลมก่อนไหน
คนกรุงเรียกลูกสองสั้นมาฉันเรียกไอเทตายเธอตายมองเช็ดของมือทงบุกมองเทนักเป๊ะเป๊ะตัวเองฮักขอฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเทวอนให้เธอกลับมาลงบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายต้องใจว่างเพลงคนตายต้องช่วยกันเองยกเพลงตัวเองฮักขอฮักขอฮักขอไอเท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 
นั่นลัดหน้าเจ้าอีกแล้ว ถึงวัดแล้วครับขบวนแห่ถึงวัดแล้ว รอบหมู่บ้านจันหอมมาบ้านดูนาน้องไผ่
คนไปไหนหอไปหอ
หอมไปไหม ไปไหมไม่รถเด้อรถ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  ห่วยย่างก่อนรถได้รถแห่ก็อยู่ข้างหลัง ถ่ายลง YouTube ด้วยนี่ <laughs> โอ้มื้อนี้คือรอแท้ลุงรอเฮา
ซ่องไหนนี่
ซ่องลุงทัน Channel <laughs> เอาป่วยให้หมดรถนั่นนะมาถึงวัดแล้วเนาะ ถึงวัดแล้วครับ แห่ใบตาตั้ง โอ้ยแบกแล้วแบกแล้วแบกแบกแบก แบกแบก หลวงพ่อทั้งพี่หลวงพ่อ
บอกม่วน
ม้วนม้วนหลวงพ่อม้วน ม้วนม้วนม้วน หลวงพ่อทางนี้เด้อพ่อจะได้ซื้อหางเลขนี่นะ
บ่ต้องขยำขยำ
ขยำขยำ
ใช่ม้วนม้วนเนาะ
ขยำขยำ
ขยำไม่จะไปไกล ถูกต้องถูกต้อง
ม้วนม้วนม้วนหลวงพ่อม้วน งานฉลองซุ้มประตู ย่างกระเว้นกระแฮมาแล้วน้ำคืนในวันนี้มีหัวหอโซศพตลอดคืน
ความเลวร้ายต่างๆก็จะสาบเศร้า ความเศร้าโศกพระคุณดี พี่น้องสาธุชนทั้งหลายณ วัดคันธารมนิวาสแห่งนี้สถานลานบุญ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้ร่วม บุญนั้นเปรียบเหมือนทรัพย์อยู่
เดี๋ยว
พวกเราคนไทยจึงชื่นชมนิยมบุญ
เบิ่งอีสานนครศิลป์มื้อแลง
ท่านที่มีศรัทธาประสาทะ ไม่ลดละเพื่อความดีไม่มีสูง ได้ทราบข่าวว่าวัดคันธารมนิวาสจัดงานบุญ ต่างเกื้อกูลหนุนนำช่วยทำทาน คนละเล็กคนละน้อย จากร่างนา บุญเท่านั้นที่จะพาตัวท่านสู่สวงสวรรค์ชั้นอภัย
มา
ก็ขอ
พี่ พาเบิ่งหมอลำ
อนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญสร้างกุศลนะครับ บูชาผ้าไตรบูชาดอกไม้ธูปเทียน
เนี่ย ไหนตาทุยไหนตาทุยอยู่ไหน
นะครับดอกไม้นำไปบูชาองค์พระธาตุภายในเจดีย์นะครับเป็นอัฐิหลวงปู่หลวงพ่อ เป็นเจดีย์เก่าแก่บูรณะขึ้นใหม่ นะครับอายุยาวนานกว่า60 ปี
วัดบ้านเรา
นะครับบรรจุอัฐิหลวงปู่หลวงพ่อหลายรูปหลายองค์
เดี๋ยว
นะครับหลายท่านมีโอกาสมากราบนมัสการขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง
ยัง
ก็ขอเชิญชวนนะครับก็ขอ
ได้ลง YouTube
ให้พี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ อยู่ดีมีสุขมีสุขภาพแข็งแรงรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวย ขอคุณพระคุ้มครองเทวดาปกป้องปลอดภัยไร้ทุกข์มีความสุขตลอดไป นะครับให้พบแต่สิ่งดีๆโชคดีทวีสุข มั่งมีทวีทรัพย์รับแต่เงินทองขอให้อายุมั่นขวัญยืน นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เจ้าหน้าที่นะครับช่วยเปิดไฟภายในเจดีย์ให้ด้วยนะครับ ช่วยดูให้หน่อยท่านกำนัน ท่านกำนันช่วยดูไฟภายในเจดีย์ให้หน่อย นะครับ
เนี่ยได้ตู้
พี่น้องที่เคารพครับพระธาตุเจดีย์
ตักไข่
ที่พี่น้องเห็น สูง
ออกยังตู้ออกยัง ฮะ
นะครับเพื่อ
โอ้ยมันขนกลับจะได้ละบาด
หลวงปู่ พระครูอุปชาโชตวงศา
เฮ้ยโหมันไม่เมียเด้อ
นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็อายุยาวนานกว่า 100 ปี
ไม่เบิดละบ่วะเบี้ยเบิดละบ่
นะครับ
แม่
ในการบูรณะขึ้นใหม่ จากนั้นก็ได้บรรจุอัฐิหลวงปู่พระครูนิเทศธรรมาจารย์
ก็ทำท่อผ้าป่า
อดีตเจ้าคณะอำเภอชุมพลบุรี อดีตเจ้าอาวาสวัดคันธารมนิวาส
เดินผ่านตรงนี้อย่าเดินผ่าน
นี่ไข่ปลาครับไข่ปลาพาโชค
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ไหนล่ะที่
สามวรวิหาร
บอกอีกแล้วครับ
ภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
อ้าวพี่น้องเก่งๆข้างหลังครับ
พบแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต อยู่บ้านก็ขอให้สุขใจ
สวัสดีครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวย
แม่ทั้งนี้ก่อนกันเลยเด้อครับ
ทุกท่านทุกคน
20 บาทครับ ไก่ปลาพาโชคครับมาเอาตู้กลับบ้านก่อนก็พี่ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ20 บาทครับ โอเคครับผมได้ครับอันนี้ก็บุญคือกันครับ ครับผมเอาไปเฮ็ดบุญแล้วมาลุ้นโชคกันได้ครับ สวัสดีครับลูกมาจากไหนเนาะครับ
ลูกไส้ไปใส่นอกหัน
สวัสดีครับมาจากไหนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเขามาจากไหนเนี่ย จังหวัดอะไร ครับบ้านใครเนาะ
พ่อกึมอีกแล้ว พ่อมึงอีกแล้ว พ่อมึงอีกแล้วมึงมาถึง ย่างกันละ คนกำลังหลั่งไหลมาอยู่ ไม่บ่ได้ทายหลาย ฮะ
เอามา20 บาทเบิ้ง
เอาไปใส่20 บาท
นี่คือ
เบอร์ใดเบอร์ใด
เอาพี่น้อง ตู้ถึงเบอร์7ทองแล้ว ไหนไหนไหน ไหน
เบอร์7 เบอร์ 4เบอร์ 4
ตู้ถึงเบอร์อยู่ด้านหลังโน้น
โชคนะครับพาโชควันนี้คืนนี้มี
ของตู้เบอร์7
รางวัลมากมายครับ ตู้ออกหลายใบครับ เฝ้าเมิดเฝ้าเมิด
แจกแล้วแปดหลัง
ผู้เสียตา พาโชค ของวัดคันธารมนิวาส
ขอชื่อเลยครับ ขอชื่อหน่อย
ออกไปแล้วครับ สี่ห้าหลัง
คุณเอนะครับ พี่น้องครับ ขอเสียงดังๆ ให้ผู้โชคดีของเราครับ คุณเอ สุดยอด นี่ โอ้ เขียนชื่อไว้ ฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ
เหลืออยู่ โอ้โห
แต่ว่า
โอ้ ตั้งหลายหลัง
ใส่ต่อหน้าต่อตายังบ่ได้
ทางอีสานนครศรีนายกจังหวัดเป็น สื่อเสียงดังเพียงฟ้าใส่เลิกลาคือโลกทอง พระใส่ยอใส่เต่าใส่เหลี่ยมสนาข้าคือพอเด้อ สาธุ
ลดแสงแน่ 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 บ่แม่น ติดตั้ง
ให้หมอแทงกันดวงให้มันบวมให้มันไข้ให้มันใหญ่ขึ้นบาดใส่เจ้าสันบ่
ตายเด้อ บอก บอก บ่ต้องตาย บอก
เจ็บบ่ไปให้หมอพลังมีขีดมันบ่โตบ่สักอย่างให้นั่งอยู่ฟ้า จะพาโดนคนดา อันนั้นนะอันนั้นนาบอกนั้นนะบอกนั้นนาจักว่าเอามาแต่ใส่บอกใหญ่ๆกะอันนั้นนะอันนา จบจบกระเม็นจังนองงามงามพอป่านนางฟ้ากินยังมาจังไหนมันโดนไปเสริมก็จะมามันโอนเนตรถเนี้ยรถที่ชนเทศมาเก็บปวดสันวนาโกอานิจังน้องนางคนโตปวดฟ้าโลกทั้งเริ่มเริ่มแต่งนางฟ้าจำแนกน้องแอมลาย
โอ้มึงฟื้นแล้วบ่
น้องแอมลาย ขอบคุณพี่น้องสุรินทร์เบอร์สุภูสุคนครับ
เจ้าบ้าน เว้าไปงานมันสาเสียเวลาอย่าซาอยู่ โอสามองไว้ ภายหน้าสิสัมใด นี่น้อง ขอพระทัยองค์ชายที่บ่รังเกียจครอบครัวของหม่อมฉันนะเพคะ
มาเป็นอย่างดอกนวล หมด อายแล้วบ่ เบิดใจโตแล้วบ่ล่ะ คือจังหาทาง สำเนียงเมาเริ่มบ่แม่น ละคนอายห่วงและห่วงแหน หรือมีแผนไปจากอาย แล้วบ่ ลา จังเปลี่ยนไป เจ็บใน